สวัสดีครับ ต่อมาการบ้าน หก นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ครับ ก็คือออกแบบวงจรฮาร์ดแวร์นะครับ โดยต่อแบบ external นะครับ โดยมีแรม มีแรม แปดเค สอง ตัวครับ แล้วก็แรม สิบหกเค หนึ่ง ตัวครับ มี LED แปด ตัว เจ็ด segment แล้วก็คีย์บอร์ดครับ ซึ่งมาดูกันครับ อย่างแรกเราก็ต้องมี สามเจ็ดสาม นะครับ เป็นตัวแปลง D เป็น D เป็น A นะครับ ก็คือ ดี ศูนย์ ถึง ดี เจ็ด ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด ครับ ซึ่ง ดี ศูนย์ เนี่ยจะต่อมาจากพอร์ต พี เอ พอร์ต A นะครับ แล้วก็เราจะตั้งให้มันเป็นขา ดี ศูนย์ ครับ ไล่มาถึง ดี เจ็ด ครับ แล้วก็มีตัว LE L ALE นะครับ ต่อเข้ามาครับ เสร็จแล้วเราก็ต่อเข้ากับแรมครับ แรมก็มีขาทั้งขา read ขา write ครับ มี เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสอง ครับ อันนี้แรม แปดเค นะครับ แล้วก็ออกเป็น ดี ศูนย์ ถึง ดี เจ็ด ครับ ก็อันนี้ก็ แปดเค เหมือนกันตัวที่ สอง ครับ ก็มี เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสอง แล้วก็ขา write ขา read แล้วก็ ดี ศูนย์ ถึง ดี เจ็ด ครับ ส่วนนี้เป็นแรม แปดเค เอ้ย สิบหกเค นะครับ ก็คือจะมี เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสาม ครับ แล้วก็มีขา D ครับ แล้วก็มีขา read write ครับ ต่อมาก็มาดู เจ็ด แบบ decoder นะครับ หนึ่งสามแปด ก็ขาเข้า A B C ก็คือขา สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครับ ออกเป็น วาย ศูนย์ ถึง วาย เจ็ด นะครับ ซึ่ง วาย ศูนย์ ก็ต่อเข้ากับขา ซี อี ของ แปดเค ครับ วาย หนึ่ง ก็ต่อเข้ากับขา ซี อี ของ Y เอ้ยของ RAM แปดเค ตัวที่ สอง ครับ สุดท้าย ขาที่ สอง กับขา สาม นะครับ วาย สอง วาย สาม มา and กันครับ แล้วต่อเข้า C ของ สิบหกเค ครับ RAM ต่อมานะครับ วาย สี่ นะครับ ต่อจะต่อเข้ากับ หนึ่งสามแปด ของเอ่อของ LED ของ เจ็ด segment นะครับ ซึ่ง จะมีขา write นะครับ เพราะว่าเป็น write ลง LED กับ write ลง เจ็ด segment ครับ เสร็จแล้วก็ออก วาย ศูนย์ ก็เข้ากับ สามเจ็ดสี่ ของ LED นะครับ ส่วนขา วาย หนึ่ง ก็เข้าของเข้าขา clock ของ สามเจ็ดสี่ เจ็ด segment ครับ สามเจ็ดสี่ ก็จะมีขา ดี ศูนย์ ถึง ดี เจ็ด ครับ กับ คิว ศูนย์ ถึง คิว เจ็ด แล้วก็ เจ็ด segment ของ สามเจ็ดสี่ นะครับ ก็จะมี ดี ศูนย์ เหมือนกัน แล้วก็ออก คิว ศูนย์ ถึง คิว เจ็ด ครับ ต่อมาสุดท้าย เซเว่น seg ไอหนึ่งสามแปด ของเอ่อคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเข้าจากขา เอ ศูนย์ ถึง เอ ห้า ครับ แต่ หนึ่งสามแปด ของ แอล อี ดี กับ เซเว่น segment จะเข้า เอ ศูนย์ ถึง เอ สอง นะครับ แต่อันนี้ของคีย์บอร์ดจะเป็น read นะครับ เป็นตัวรับ แล้วก็จะมี วาย ศูนย์ ถึง วาย เจ็ด ครับ ซึ่ง วาย ศูนย์ ก็ออกไปที่ สองสี่สี่ ครับ ของคีย์บอร์ด เสร็จแล้วก็มี เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด นะครับ แล้วก็ วาย ศูนย์ ถึง วาย เจ็ด แต่อันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ด แปด ตัวครับ ถ้าดูที่ ซี พี ยู ก็ตรงนี้จะเป็น เอ แอล อี นะครับ อันนี้ขา read แล้วก็ขา write ครับ ขอบคุณครับ